ลงสีนะเรียบร้อยแล้ว สีเป็นสีน้ำตาลเข้มๆเลยล่ะนะครับ สีช็อกโกแลต จัดรูปแล้วนะครับ มีการดึงสลิงนะครับ ใช้ไม้ค้ำ ตอนนี้น่าจะเป็นการวัดกงเรือ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้วันที่ 11 มิถุนายน 2565 ครับ เข้ามา อู่ต่อเรือช่างอินทรีครับ ช่วงแลงๆ ช่างเมือหมดแล้วนะครับ มาช้ามื้อนี้บ่เห็นช่างนะครับ แต่ว่าเห็นเรือนะ เรือ เอาเป็นว่ามาเบิ่งคำหยาดครับ เนี่ยคำหยาดนะครับ ตอนนี้เนี่ย ผมว่า ลงสีนะเรียบร้อยแล้ว ด้านนอกเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะ ด้านนอกอะนะครับ ทั้งกาบเรือ ติดสติกเกอร์เรียบร้อยนะครับ ด้านในก็น่าจะ แบบนึง น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะไปในมื้ออื่นมื้อฮื้อเนี่ยครับ เนี่ย ท้ายกับโขนก็เรียบร้อยแล้วอะนะครับ สีดูสีซะก่อนครับ สีเป็นสีน้ำตาลเข้มๆเลยล่ะนะครับ สีช็อกโกแลต สติกเกอร์ติดเรียบร้อยครับ ฝั่งนี้เรียบร้อยนะครับ เรียบกิ๊บนะครับ พรุ่งนี้วันที่ 12 ใช่ไหมเนี่ย 12 มิถุนายนนะครับ เชื่อว่าต้องพลิกขึ้นมานะครับ พลิกขึ้นมาดูรายละเอียดด้านในนะครับ น่าจะนำส่งมื้ออื่นละ โอ้ผมกล้าฟันธงเลยครับ ไปมื้ออื่นแน่นอนนะครับ มื้ออื่นนี่คือวันที่ 12 นะ สี มันมืดเนาะ ก็เลยเห็นบ่อยากชัดปานใดนะครับ สีแบบเป็นสีช็อกโกแลตตามสายตาผมตอนนี้นะ เหมือนสีช็อกโกแลต เข้มๆเลย <laughs> พูดผิดขออภัยนะครับ อันนี้ตามที่ผมเบิ่งละ อันนี้จุดปล่อยน้ำของเรือนะครับ เดี๋ยวเช็คสีก่อน โอเค เนี่ย ดูกันรอบลำเลยครับ อ๋อเห่าเห่าอ่ะ โอ้เห่าแบบนี้นี่ น่ากลัวด้วยเนี่ย แต่ว่าหูกระต่ายน่ายังครับยังไม่ได้ใส่เพราะว่าต้องพลิกขึ้นมาก่อนถึงจะทำหูกระต่าย ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวปิดด้านหน้าครับ ปิดหน้า โขนกับท้ายครับ ดูโขนกับท้ายเรือ สีทาเรียบร้อยครับ นี่ อ๋อด้านบนนะยังไม่ได้ทาสีครับ อาจจะมีการเก็บสีอีกละนะครับเนี่ยด้านบนเนี่ยยังนะ ลำอื่นน่าจะยังครับ เดี๋ยว <coughs> ดูอีกก่อน นะครับ พร้อมสำหรับการส่งแล้วนะครับคำหยาด ส่งพร้อมแล้ว เดี๋ยวนะมีอะไรอีกเอ่ย เรือ12ครับเมื่อนั้นที่ช่างเพิ่นประกอบนะครับ นี่ จัดรูปแล้วนะครับมีการดึงสลิงนะครับใช้ไม้ค้ำ วางจุดที่จะเป็นกรงเรือครับ เนี่ยครับ วางไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็น ช่วงของ การวัดกงเรือผมว่า วัดกงเรือแน่นอนนะครับเพียน เนี่ย นะครับตัด พวกฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ กงเรือก็น่าจะอยู่แถวๆนี้ กงเรืออันนี้ครับนี่ เนี่ยนะครับวัดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเป็นการตัดนะครับ ตัดกงเรือครับสำหรับเรือ12แสดงว่ากระเล่งคือกัน ข้างนอกยังไม่ได้ขยับนะครับยังไม่ได้ขยับทางนี้ก็ยังครับ ก็เอาเป็นว่า น่าจะส่งเร็วๆนี้แน่นอนครับ บ่เกินวันที่13อาจจะเป็นมื้อพรุ่งนี้ด้วยซ้ำนะครับพรุ่งนี้ก็12มิถุนายนนะครับ เพราะเรือที่ดูคือเรือแค่หูกระต่าย <coughs> ที่ผมยังบ่เห็น ในบริเวณนี้นะ เอาโอเคครับอันนี้ก็เป็นเรือ ของพี่น้องทางหนองสังนาแกนะครับจังหวัดนครพนมนะครับในนามของเรือคำหยาดนะครับ มา เรียกว่าอะไรมา ปรับปรุงแก้ไขนะครับหรือว่าทำสาวเนาะก่อนที่จะออกจากอู่นะครับในปี65นี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ถ้ามีความเคลื่อนไหวยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกเนาะวันนี้ก็มา กันสั้นๆนะครับเพราะว่าช่างกลับแล้ว <laughs> คงไม่ได้คุยอะไรกันเยอะนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันเมื่อต่อไปครับสวัสดีครับ